สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้ามากินซาวน้ำข้าวปุ้นกันจากขนมจีนนั่นเองเพื่อนๆจ๋านี่ขนมจีนเส้นเหนียวๆเพื่อนๆจ๋านี่ ซาวน้ำข้าวปุ้นหรือว่าซาวน้ำขนมจีนนั่นเองเพื่อนๆจ๋าแม่ไม่ได้ทานนานแล้วตั้งแต่ป่วยเพื่อนๆจ๋านี่ เส้นขนมจีนเส้นขนมจีนเหนียวนุ่มเพื่อนๆว้าวเส้นขนมจีนนี่ซื้อมาจากอ่าเซเว่นนะคะ สะดวกหน่อยเพื่อนๆนี่ สิบห้าบาทพอดีกิน นี่ข้าวปุ้นข้าวปุ้นเพื่อนๆซาวน้ำข้าวปุ้นวันนี้อยากกิน อยากกินเห็นดูในคลิปแล้วน่ากินเพื่อนๆ ราดน้ำลงไป ซาวน้ำขนมจีนน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ ซาวน้ำขนมจีนน้ำปลาร้าต้มสุกค่ะเพื่อนๆนี่ มาแซ่บกันเด้อน้ำฉ่ำๆน้ำฉ่ำๆเพื่อนๆน้ำนี่คือเราต้มแล้วนะเพื่อนๆจ๋าเอาน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะไปผสมกับน้ำต้มสุกค่ะเพื่อนๆจ๋าหรือไม่ก็ต้มใส่ตะไคร้ใบมะกรูดเพื่อนๆนี่ ซาวน้ำปลาร้านะคะกินกับขนมเส้นขนมข้าวปุ้น ใส่เข้าไปผงนัว ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยใส่แต่พอดีกินนะคะเพื่อนๆจ๋าใส่ใส่พอดีที่เราทานได้นะคะแต่อย่าไปใส่เวอร์วังอลังการไม่เอานะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวกินไม่ได้นะคะ น้ำตาลทรายแดง นะคะ พริกป่นค่ะ เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆนี่มีสามอย่างนี้อยู่ได้เลยต่างจังหวัดหรือที่กรุงเทพเนี่ยไว้ในห้อง น้ำตาลพริกป่นนะคะเพื่อนๆจ๋า ผงนัวน้ำปลาร้าขนมจีนขนมเส้นเนี่ยเพื่อนๆน่าทานมาก ว้าจ้ะ น้ำลายไหล น้ำลายจะไหลน้ำลายแตก ใส่น้ำปลาร้านะคะใส่ผงนัวน้ำตาลทรายแดงพริกป่นใครชอบเผ็ดมากใส่มากใครชอบหวานมากใส่มากใครชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยใส่ที่เรากินได้นะเพื่อนๆไอ้ไอ้ใส่แบบประมาณกินไม่ได้อย่าไปใส่นะ แซ่บอีหลี ขอเผ็ดอีกนิดนึง หรือใครจะใส่มะนาวก็ได้นะเพื่อนๆบีบมะนาวชอบเปรี้ยวก็ใส่ไปเลยไม่ต้องไปซีเรียส ใส่ในฐานะที่เราทานได้ค่ะเราไม่ใส่แบบกินไม่ได้ไม่เอานะเพื่อนๆเสียดายของนี่เพื่อนๆดู ป๊าสน่ากินน่ากินเพื่อนๆดู แล้วแม่มีผักสลัดของเมื่อวานเหลืออยู่ด้วยเพื่อนๆใส่ผักสลัดแอม นี่ผักไปโจ๊ะโจ๊ะ ใส่ผักโจ๊ะโจ๊ะไปเพื่อนๆนี่ สวบ กินง่ายๆเพื่อนๆบางครั้งเบื่อข้าวเบื่ออาหารกินขนมจีนขนมเส้นกินข้าวปุ้นกินก๋วยเตี๋ยวอะไรก็กินไปเพื่อนๆนะเราอยากกินอะไรก็กินไปเพื่อนๆจ๋าเนี่ย แม่ขอใช้มือดีกว่าไม่ถนัดสาวสาวเส้นมันเนี่ย อืม อืมอร่อย นานๆกินทีอร่อย อืม ปรุงรสตามใจเราอะชอบเผ็ดใส่เผ็ดชอบเค็มใส่เค็ม ชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยวชอบหวานใส่หวาน แต่เครื่องปรุงทุกอย่างใส่ให้มันพอดีนะเพื่อนๆจ๋าอย่าไปใส่เยอะเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวป่วยเอา กินแต่พอดี อืม แม่ไม่ได้กินมาพักใหญ่แล้วตั้งแต่ไม่สบาย มากินกันพี่น้อง พี่น้องป้องปาย อร่อย อืมแซ่บ แซ่บจ้ะ ใครแบบอยากจะใส่ไข่ตรงไข่ต้มใส่ใส่ได้หมดนะเพื่อนๆจ๋า เราทำกินเองอ่ะไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก ทำที่เราอยากกิน ขนมจีนเซเว่นถามว่าอิ่มไหมมันก็ไม่อิ่มหรอกแต่แก้หายยาก วันนี้คุณพ่อทำโอแม่เลยไม่ได้ไปตลาดนั่งรถไปก็ไม่คุ้ม อืม อร่อยแซ่บ แม่ใส่เผ็ดพอดีนะแม่ไม่ได้ใส่เผ็ดมาก แม่เป็นนิ่วอยู่ยังรักษาไม่หายขาด อืม อร่อย ผักสลัดเมื่อคืนคุณพ่อทำสลัดกิน เอามากิน แซ่บ มาทานด้วยกันนะครับเพื่อนจ๋า คนไหนหิวอยากกินขนมจีนข้าวเส้นขนมข้าวปุ้น มาทำกินกันเด้อ อืมอร่อย แซ่บ อือหือ แซ่บหลายเพื่อนๆ แซ่บ ก็เผ็ดอยู่นะ อยากจะสาวเส้นก็สาวเขาไม่ค่อยเก่ง อืมอืม แซ่บ ไม่ได้กินมาเกือบสองเดือนแล้วเพื่อนๆเหรอ อืม อร่อยมาก อืมแซ่บ เหมือนจีนไม่ค่อยพอ ถ้ามีอีกแม่ก็กินอีกนะ แม่ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะเพื่อนๆจ๋า ใส่น้ำตาลทรายแดง ใส่พริกป่นใส่ผงนัวแค่นั้นเพื่อนๆไม่ต้องใส่อะไรเยอะใครชอบความเข้มข้นก็ใส่เยอะหน่อยแต่อย่าไปใส่เกินปริมาณนะเพื่อนๆจ๋าเราทานเข้าไปในร่างกายสะสมทำให้เราป่วยได้ไม่สบายได้ช่วงนี้แม่น้ำหนักลงไปเลยสี่โลผอมแม่เป็นนิ่ว ทานข้าวไม่ค่อยได้ต้องกินน้ำเยอะๆเพื่อให้นิ่วหลุดนะคะตอนนี้นิ่วแม่ก็เหลืออีกเม็ดหนึ่ง รอไป เอ็กซเรย์อีกหนึ่งรอบนะคะแล้วก็ค่อยไปถอดท่ออาทิตย์หน้าวันที่แปดสิงหา ตอนนี้ท่อ ยาค้ำไตยังอยู่ในในในตัวแม่อยู่นะในช่องคลอดนะคะ วันนี้แม่ก็เลยขออยากกินขนมจีนสักมื้อหนึ่งไม่เคยได้กินเลยเพื่อนๆเพราะว่าตั้งแต่ไม่สบายไม่ค่อยได้กินเลยอะ เดือนกว่าแล้ว วันนี้แม่กินซาวน้ำปลาร้าค่ะเพื่อนๆจากขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะวันนี้อร่อยมากแซ่บมากใส่พริกป่นใส่ผงนัวใส่น้ำตาลแล้วก็กินกับผักสลัดที่เหลือเมื่อวานนี้เพื่อนๆลองไปทำกินนะอร่อยเพื่อนๆเก่งหมดแล้วทุกคนแม่อาจจะกินหลังๆแต่อร่อยใครอร่อยมันนะเพื่อนๆจ๋าแม่ลาไปก่อนนะคะแม่แหม่มฝากคลิปนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เคยดูช่องแม่แหม่มหรือดูมากดูน้อยขอให้ดูนะคะเพื่อนๆจ๋าช่วยเป็นกำลังใจให้แม่แหม่มด้วยนะคะให้แม่แหม่มมีทุนนะคะมีทุนมีรายได้ใน YouTube นะคะส่งให้ลูกเรียนหนังสือแล้วก็รักษาตัวเองนะคะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ